มีผู้ท้าชิงหนึ่งท่านแล้วหวังว่าจะมีผู้กล้าท้าชิงอื่นๆอีก
โอเคก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะจ๊ะตอนนี้ก็มาอยู่กับรายการเต้ Channel จ้าก็
คนหมี
หืม
ง่ายมาก
ชื่อเฟซหน่อย
นะ
เขากำลังแข่งมวยกันสนใจไหมล่ะ
ขอชื่อเฟซ
เดี๋ยวมาดูบอแบม
ถามเพื่อนเธอดูดิให้แล้ว
ดวลมวยดีกว่า
ใครอ่ะ
สวัสดีเพื่อน
สวัสดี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 
จะไปไหน ฮะทำไมเป็นผู้ชายวะเนี่ยโอ้
ผู้ชายผู้ชายผู้ชายฮะ
หลอน
ฮะฮะด้วยเหรอ
อืม
โอ้โห
หน้าหันอืมหน้า
เฮ้ยชุดอะไรวะวิ่งเร็วจังวะ
คุณเนฟ ถ้ามาเจอเซตถ้ามันเจอเซตเทพทูเข้าไปจะร้องไห้
สุเทพเหรอสุเทพเหรอ สุเทพเหรอสุเทพเหรอ
ถ้าเจอเซตเทพทูเข้าไปจะร้องไห้เนาะเซ่เนาะ
แต่ตอนนี้เทพทูหมด
เออ ร้องไห้แล้ว
เฮ้ยเอาเอา
เนี่ยพี่แบมยศผมเปลี่ยนแล้วนะ
เอา
ดีใจจง
โอ้
ดูเยอะพี่กันเถอะเดี๋ยวพี่จะกระโดดแล้วไง
ดาวแล้ว
มาตามาตา มาตา อ่า
อยากมงกุฎอ่ะอยากให้ได้ผมยศมงกุฎอ่ะ
เดียวอ่ะเฮ้ย เดียวอ่ะ
อยากเป็นยศมงกุฎอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวครับเดี๋ยวครับเดี๋ยว เอาเลยเอาเลย
เอาเลยเหรอ
โอ้ยชั่ว ต่อยกูซะครึ่งหลอดเลยนะ ใช่ป่ะ
ก็แหลกแหลก
อีเหี้ยกูแหลก
แหลก แหลกโอ้โห
มาดูอะไรผมเนี่ยไม่ดูศพล่ะ ที่ผมฆ่าคนตายยังไม่รู้ตัวอีก
ฆ่าคนตาย
แต่ตอนนี้พี่แบมอาจจะตาย
หมาสะบัด
โอ้ยเชี่ยเอ้ยนัดเดียว
โอ้หวัดดี
โอเคนะ
หวัดดีที่รัก
น้องเต้ดูนะจังหวะนี้นะเดี๋ยวอย่าเพิ่ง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 
เฮ้ยหัวใจใส่เขาหน่อยที่รักเอาหัวใจใส่เขาดิ
น้องเต้
ฮะ
เต้ ดูจังหวะนี้ให้ดีๆนะมา โอ้ยโอ้ยจังหวะนี้โอ้ยจังหวะนี้
ทำมือให้เขาด้วยทำมือหัวใจให้เขาหน่อย
เจ็ดเย่
ทำมือหัวใจให้เขาหน่อย
อู้หูอู้อู้
มาสะบัด
เฮ้ย
แบบไอ้ที่ซาลาไฮโยอะไรน่ะ
หน้าหัน
ทีเดียวอ่ะทีเดียวครึ่งหลอดเลย
ทำเป็นปลาไหลหนูรักเป็นบอ
รับเป็นบอรับเป็นบอรับเป็นบอ รับเป็นบอได้รับเป็นบอนี่รับเป็นบอนะ
โอ้ย หน้าหันเลย
เดี๋ยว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 
เป็นไรน่ะฮะอ๋อดูการรับชมแล้วบายใจ
ฮะ เนี่ย
อีกทีหนึ่งพี่แบมก็ชนะ
อะไรทีนึง
มาอึ้งอะไรนะฮะฮะ
มัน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 ฆ่าต้อง
มาอะไรฮะ
ตกลงชื่ออะไรครับ
ฆ่า
มาอะไรฮะ
ฆ่าครบเก้าเว้ย
ชื่ออะไรชื่ออะไรตกลงไม่ต้องตบมือ
เออ
บ้านไหนตัว
เอออือ
ตัวมานี่
เออเอาเอาเอาเฮ้ยอีกเหลือเหลือเอ็นนึงเหลือเอ็นนึง
นี่
ทำหัวใจสีแดงให้เขาหน่อย
เรื่อ
หัวใจหลายชั้นอะ
งเรื่อง
แกโหดว่ะเลยที่แกโหดว่ะ
ทำมืออะทำมือโค้งไปหัวใจอะ
แกโหดว่ะ
โหด
แกโหดว่ะ
โหด
พี่แกโหดอ่ะแกโหดอ่ะพี่แกโหดอ่ะ ห่วย
ภาษาอะไรของมึงวะ
ห่วย
ป่วยห้องมึง
แบบหัวใจเป็นมือไง
ด่าได้ยินนะฮะ ไอ้ชั่ว
นัด อะไรอุ้ยรอดไปฮะ
เดี๋ยวมึงเดี๋ยวเดี๋ยวรอบนี้กูชนะจบปะ
ห่วย
หัวใจเป็นมืออะ
เอาแค่ดูนะ รอบนี้กูไม่ชนะที่ไม่ยอมแล้วบอกให้
ห่วย
ก็พี่แบบเป็นเซียนบักอะ
ห่วย
การแข่งขันรอบนี้สิ้นสุดแล้ว
จบปะ
ยินดีต้อนรับผู้ท้าชิงคนอื่นๆ
จบปะ รู้เรื่องปะ
พอมึงก็ตายตายได้มึงนะนานกูว่าแล้ว
เอ้ยตัว จุ๊บเข้าหน่อยตัว
ตายยูซ่าตายคลิปโอ้ย
อยู่หลังอยู่หลัง
ทุยถอยมวยแพ้ผู้หญิงไอ้สัตว์
มีผู้ท้าชิงหนึ่งท่านแล้วหวังว่าจะมีผู้กล้าท้า
มันแค่มันแค่ฟุกมันแค่ฟุกมันแค่ฟุก
หรือมึงจะเอาอีกรอบนึง
ชิงอื่นๆอีก
จะเอาอีกรอบก็ได้นะ
พี่แอมใจเย็นก็ได้พี่แอมผมถ่ายอยู่นะอย่าลืม
ชาติ
หมั่นไส้แม่งเมื่อวานที่ต่อยมวยชนะไอเทพห้าหกรอบ
เขากำลังแข่งมวยกันสนใจไหมล่ะ
ไอ้ยะจะสู้กับแฟนผม
ตัวเธอ โอ้ย
อยู่ในปาร์ตี้ฮอตยังกับไฟเยอร์เธอสวยเซ็กซี่ฮอตยังกับไฟเยอร์เราก็
พี่แอมเอา
โอ้ยโอ้ยโอ้ยบัตรมวยเลย
เป็นผู้ชายที่เล่นกับไฟเยอร์เอาไปเอาไปเอาไปเลยกับไฟเยอร์
เป็นไงล่ะ โหดไหมล่ะผมสอนผมสอน
เย็นไว้ก่อน อย่าเพิ่งเข้าไป
ผมสอนผมสอนพี่แอม
ใจเย็นไว้ก่อนไฟมันร้อนไฟมันร้อนไฟมันอันตรายอยู่ในปาร์ตี้ฮอตยังไฟเยอร์เธอสวยเซ็กซี่ฮอตยังกับไฟ
เธอสวยเซ็กซี่แล้วยังกับไฟเยอร์
ตัว
แล้วก็เป็นผู้ชาย
เป็นผู้ชายที่เป็นกับไฟเยอร์เอาเอาไปเอาไปเอาไปเลยกับไฟเยอะอยู่ในปาร์ตี้ฮอตยังกับไฟเยอะเธอสวยเซ็กซี่ฮอตยังกับไฟเยอะ
พอแล้วมั้ง เฟียมโดนแฟนผมแฟนผมเทพ
เฮีย
แฟนผมเทพ
โอ้ย เออ
อ่าเป็นไงล่ะตัว
ไม่แน่
ตัวเทพไหมตัวถ้าเทถ้าตัว
แน่จริงแน่จริงขวาดิแน่จริงขวาดิเออ
ถ้าตัวเทพนั่งดิ
แน่จริงขวาดิดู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 
เอ้ยตัวขวาตัวขวาตัวขวา
เออ เออ
โอ้โหเสียงสะท้อน
โอ้โหดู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 
เอ้ยตัวขวาดิตัว
ดู ดู เออ
โอ้ยตัวอย่าน็อกดิ ตัวเสียหน้าประชาชีแย่นะตัว ทำเพื่อเขาอ่ะตัวอย่านั่งดิ อย่าน็อกตัว อ้าวตัวเมาแล้วตัว
หวยลม
ตัวเมาแล้วตัว
เออ แม่งเก่งซ้ายรัวสัตว์เลย
เป็นไงเป็นไง
ทำไมคุณเธอไม่เล่นขวา
เป็นไงเป็นไง เฮ้ยตัวเอาเอาให้ชนะตัว
ซ้ายรัวซ้ายรัว ซ้ายรัว ซ้ายรัวอะไรหนู ไม่ต้องเมื่อกี้คุณมึงเล่นซ้ายรัวอยู่เพื่อนอย่านี่
เฮ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ใส่ไม่ยั้งเลยดิ
เฮ้ยตัวต่อยไม่ยั้งเลยตัว ตัวอย่าแพ้ดิเฮ้ยเสียหน้าประชาชีแย่นะตัว
ไปแอลวีล่า มาไปแอลวีล่ามาแต่เหรอ มันดีแล้ว
ห่วยห่วย ห่วย
เว้ยห้องไอ้ป่า เรามึง
อะไรวะไอ้สัส
เที่ยเดี๋ยวโดนมึงจะโดนป่า
เป็นควยอะไรอ่ะเออ
เออมึงเป็นตัวมึงด่าใครไปถามไอ้เนี่ย
อยาก โทรหาพ่อเหรอ
พ่อมึงพ่อมึงอยู่บ้านจะร้อน
เสือกไอ้เหี้ยเสือก
เหี้ยพ่อมึงเหี้ย
ตัวตัวเล็งหัวเลยตัว
คุยกันเสือก กูจะเสือกจริงๆเนี่ย
ที่เล่น
ตัวออกบิงดิตัวตัวออกบิงดิ
มันจะเสือก เสือกได้ยกให้เรือขอให้
ตัวออกบิงดิเฮ้ย นั่นตัวออกบิง
โอ้ ใครมาใครไม่รู้
การแข่งขันเริ่มนี้ที่สุดแล้ว เรามาเชียร์กันนะครับโอ้โหตอนนี้นะครับพี่แบม เอ่อส่งไปให้เอ่อส่งไปให้ใครนะ มังกรมานี่นะมังกร จังหวะนี้นะพี่แบงค์ยิงเข้าประตูไปแล้วนะครับเป็ดเอ้ยแปดต่อสี่นะครับ เอ้ยดาริ่งสู้ๆ
เบื่อ
แหมจังหวะนี้นะครับแปดต่อห้าแล้วนะครับ
เล่นหมัดรัวโอ้เบื่อ
ใครมาชักไกลหน้าวะเนี่ย
เท่มาก
นั้นจบคลิปเลยไหม
ไม่ไหวนะครับจังหวะนี้ เออบ๊ายบาย
จุบุ